วันนี้ก็พบกับวินัย สายล่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หนอนมะม่วงก็หล่นมาแล้ว นี่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ อยู่ข้างบนเนี่ยครับ น้องอั๋นบอก โอ้โห พี่อยากกินของดีๆ ทำไมไม่รอสักหน่อยหรือว่าสอยเอาไปก็ได้ นี่มันร่วงมาแล้วนะฮะ เนี่ยมันร่วง ตรงนี้ที่มันแตกไปนะ ที่มันโดนหนอนแมลงวันทองนะ ที่มัน แต่ตรงนี้มันยังดีอยู่ฮะ เราเสียดายนะ เราเสียดายนะ
ต่อยไม่เหรอ
นี่แหละ โอ้โห เนื้อใสๆ เนียนๆ เลยนะครับ เนี่ยครับ
อ๋อ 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 อ๋อ
นี่ออกมาเป็นแผ่นๆ แบบนี้ แผ่นๆ แบบนี้ครับเนี่ย
มัน
ทดด้วย
อีกะเหมาะขนาดนี้ เมื่อพูดถึงรสชาติแล้วมันต้องมีคำบรรยายเลยฮะ อันนี้เป็นมะม่วงธรรมชาตินะ มะม่วงธรรมชาตินะ ไม่ได้ผ่านสารเคมีเลยนะครับ ละมุนครับ ละมุน ละมุน
น่าจะได้กิน
อื้อหือ
ไม่รู้ว่าไฟแรงก็กลับบ่อยอะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บไม่แซ่บดูเอานะฮะ ขนาดน้องสิงโตนะฮะ ยังมานั่งมองอยู่นี่เลยนะฮะ เอ้ย แบ่งข้อยแน่ แบ่งข้อยแน่ เขาว่า <laughs> โตนะฮะ เดี๋ยวอรรถรสในการชิมมันจะลดน้อยลงไปนะฮะ ตัวนี้นะ ละมุนมาก ละมุนมาก บอกกันเนี่ย เขาเรียกสแควตอะ สแควต สแควตเปลือกครับ สแควตเปลือกก่อน เนี่ย น้องสิงโตอยู่ข้างล่างก็หวานเจี๊ยบสิครับ มึงทำอะไรกับกูเนี่ย งง บอกแล้วนะ วินัยสายล่าไม่ใช่ล่าธรรมดานะครับ ล่าแบบบ้าๆ บอๆ ด้วยฮะ แล้วก็ฝานครับ มันต้องฝานครับ ฝาน สแควต สแควตขึ้นนะครับ เนี่ย นี่นะครับ โอ้ย ใสเนียนๆ
แล้วก็ไอ้นั่นอีกทีนึง ได้ อาจารย์เอานะ
ตัดเอา
แก้ว
เออ